ตอนที่สายๆที่ยายน้อยเข้าบ้านไปทำกับข้าวกับปลาเนาะยายน้อยจึงบอกว่า ยายน้อยแล้วแต่อารมณ์เลยว่าจะขึ้นเวลาไหนเพราะฉะนั้นยายน้อยก็ต้องเข้าใจเรื่องการสะสมกิโลการเดินทางของยายน้อย ยายน้อยจึงไม่น้อยใจว่าเอ๊ะช่องเราก็ทำมาต้อง2 เดือนกว่าละจนมีซับจะได้ 3,000 อยู่ละ ทำไมไม่มีเพื่อนเข้ามาวางขนมมาทักทายในไลฟ์สดอันนี้ยายน้อยไม่น้อยใจเนาะเพราะยายน้อยรู้ตัวอยู่ว่าเราไลฟ์ไม่เป็นเวลาค่ะแต่ถึงอย่างไรเนาะทุกครั้งที่ยายน้อยขึ้นเวทีมีเพื่อนผ่านมาเจอยายน้อยอย่างน้อย1 คนยายน้อยก็ดีใจแล้วค่ะตอนนี้ยายน้อยก็ทำการขึ้นเวทีมาได้29 นาทีมีเพื่อนให้กำลังใจยายน้อย2 ล้านดวงตานะคะขอบคุณนะคะยายน้อยคนรักเกษตรค่ะ ทำเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์แต่ถามว่า 100% ไหมไม่ 100% นะคะไม่ 100% ค่ะยายน้อยก็มีผักมากมายหลายอย่างเนาะก็จะมี เขาเรียกอะไร ขอพืชสวนครัวได้ไหมคะหอมผักชี กระเทียม แมงลักอีตูบวบทุกอย่างยายน้อยมีหมดค่ะจนลูกหลานหรือว่าลูกค้าเดี๋ยวพระอาทิตย์ส่อง จนลูกหลานเดี๋ยวหลบแดดนิดนึงจนลูกหลานและลูกค้าบอกว่าแม้มาสวนนี้ไม่เสียเที่ยวมาสวนนี้ได้ครบเลยอยากได้อะไรจึงตั้งฉายาว่า108สวนยายน้อย108ในบ้านฟ้านะคะในบ้านฟ้ายายน้อยก็เลยเป็นที่มาของยายน้อย สวนสี่พอเกษตร108ค่ะตอนนี้ยายน้อยมองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ยายน้อยอยู่กับ3 ล้านดวงตานะคะก่อนจบไลฟ์เนาะต้องรีบจบก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องดับค่ะเพราะว่าครึ่งชั่วโมงกว่าๆละเครื่องนี้เต็มที่เลย40 กว่านาทีค่ะแล้วเครื่องเขาก็จะดับเนาะเดี๋ยวยายน้อยอ่านคอมเมนต์ก่อนค่ะเผื่อเพื่อนสะดวกมาพิมพ์คอมเมนต์เนาะเพราะว่าเมื่อวานยายน้อยเจอเพื่อนน้อยใจเนาะยายน้อยทักทายนะคะกับ3 ล้านดวงตาค่ะเมื่อวานยายน้อยเจอเพื่อนน้อยใจเนาะเมื่อวานยายน้อยก็ไลฟ์สดแบบไม่ได้เขาเรียกอะไร ไลฟ์สดแบบอะไรล่ะขอสักครั้งหนึ่งเถอะนะค่ะไลฟ์สดเงียบคือยายน้อยเห็นเพื่อนนะคะเพื่อนเขาไลฟ์สดเงียบนะคะยายน้อยเห็นแต่นี้ยายความที่ว่าเพื่อนเขาอาจจะไม่สะดวกแต่ตัวยายน้อยอะสะดวกแต่เมื่อวานยายน้อยบอกว่าขอสักครั้งนะคะไลฟ์สดเงียบก็คือว่าไลฟ์สดไม่อ่านคอมเมนต์ในกรณีของยายน้อยเมื่อวานเนาะยายน้อยก็เขียนหัวข้อว่าขอสักวันไลฟ์ไม่อ่านคอมเมนต์แต่ว่าเดี๋ยวยายน้อยจะมาอ่านตอนที่ยายน้อยจบไลฟ์เนาะ ยายน้อยไม่อ่านคอมเมนต์แต่ยายน้อยก็เล่านิทานที่มันตรงกับชีวิตจริงของเราหลายคนนะเนาะว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นค่ะยายน้อยก็เลยเล่านิทานในไลฟ์สดไปว่า ตายายปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วกาก็มากินถั่วกินงาของหลานแล้วหลานจะมีวิธี แก้ปัญหาอย่างไงอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันซึ่งมันตรงกับใครหลายคนและตรงกับยายน้อย มากๆเลยค่ะถ้าเรามีความพยายามเนาะสักวันหนึ่งมันจะต้องไปถึง พิชิต 4,000 กิโลได้นะคะ อันนี้เพื่อนท่านนั้นมาเพื่อนท่านนั้นบอกว่ายายน้อยหนูผ่านไปบ้านยายน้อยนะคะหนูก็แวะแต่เห็นยายน้อยไม่อ่านคอมเมนต์เนาะยายน้อยกำลังเล่านิทานยายน้อยไม่อ่านคอมเมนต์หนูก็เลยออกมา อันนี้ยายน้อยก็เอ๊ะยายน้อยก็บอกว่าเนี่ย ยายน้อยต้องการแบบเนี้ยค่ะขอแค่มีเพื่อนผ่านมาถ้าสะดวกก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายได้แต่เมื่อวานนี้โชคยายน้อยไม่เข้าข้างค่ะเพราะว่าเป็นวันแรกที่ยายน้อยบอกว่าขอสักวันที่ไม่อ่านคอมเมนต์แต่ว่าจะไปอ่านตอนจบไงคะพอดีเพื่อนเข้ามา <laughs> นะคะวันนี้ยายน้อยก็ไลฟ์มาได้ประมาณกับโทรศัพท์ที่จะให้ยายน้อยไลฟ์แล้วนะคะยายน้อยขออนุญาตจบการไลฟ์สดนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนที่ผ่านมาเจอยายน้อย ไลฟ์สดและรับชมให้กำลังใจก็คือยอดลมบนนะคะและยายน้อยก็ขอบคุณ เพื่อนที่มาวางขนมมาทักทายยายน้อยนะคะขออนุญาต กดบันทึกไฮไลท์